ค่ะอาจารย์ค่ะมองการพูดถึงเรื่องของแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้อย่างไร คุณอนุทินนี่น่าจะพูดจริงไหมคะ แล้วเกิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าพูดจริงออกมา ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณยุบสภาเร็วขึ้นหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ผมว่าคงพูดจริงนะคุณอนุทินคงไม่กล้ายกเมฆหรอก
ค่ะ
แล้วคุณอนุทินคงจะคุยกับคุณเอกนิติกับคุณสุปจีมาเรียบร้อยแล้ว นะครับถึงได้กล้าออกมาเปิดเผยชื่อนะครับก็คงในพรรคก็คงวางคงมองกันไว้แล้ววางกลยุทธ์ไว้หมดแล้วว่าควรจะต้องเป็นในแนวทางนี้นะครับที่พอเปิดเผยชื่อออกมาปั๊บถามว่า พรรคเนี่ย ได้ประโยชน์อะไรไหมก็อาจจะได้เสียงฮือฮานะ เพราะว่าคือมันฮือฮาตั้งแต่ตอนเข้ามาเป็นรัฐมนตรีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนั้นคนก็ฮือฮาได้คนมีฝีมือได้คนคือประเทศไทยเนี่ยคนไทยชอบ มองว่าเวลาคนมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยควรต้องได้คนที่เหมาะสมกับตำแหน่งนะครับนะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าการเมืองระบบสภานะให้พูดคนแบบไม่ต้องโลกสวยนะจริงๆการเมืองมันคือการแบ่งปันอำนาจนะครับแต่มันไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบริหารบุคคลที่ต้อง
อืม
put the right man in the right job นะแต่เอาเป็นว่าคนไทยส่วนใหญ่ต้องการให้
อืม
put the right man in the right job
อืม
นะครับก็เลยพอใจที่คุณสุปจีมาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์พอใจที่คุณเอกนิติมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพอใจคุณเสียศักดิ์มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเหล่านี้เป็นต้น
อืม ค่ะ
ทีนี้พอเสนอชื่อแคนดิเดตออกมาปั๊บเนี่ยถามว่าคน happy ไหมส่วนหนึ่งผมว่าน่า happy แต่ถามว่าทำไมคุณอนุทินถึงจำเป็นถึงอยากถึงเสนอชื่อสองคนนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เราต้องไปดูพื้นฐานพรรคภูมิใจไทยหน่อย พื้นฐานพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะเป็นคะแนนจาก คนในชนบท
ค่ะ
ใช่ไหมครับคนในชนบทชาวนาชาวไร่เกษตรกรแรงงาน
ค่ะ
พ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะครับในตลาดนะครับนะเป็นคนในชนบทนะครับ
ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่พรรค ภูมิใจไทยขาด
ค่ะ
คือคนในเมือง
ค่ะ
อืม
คนในเมืองต้องการคะแนนคนในเมือง
อืม
ต้องการคะแนนชนชั้นกลาง
ค่ะ
นะครับต้องการคะแนนจากคนรุ่นใหม่ที่เขามีความรู้สึกว่าคนการเลือกรัฐมนตรีมันต้องให้เหมาะสมกับตำแหน่งหน่อย
อืม
นะครับฉะนั้นการเสนอชื่อคุณเอกนิติกับการเสนอชื่อคุณสุปจีคือความพยายามในการดึงคะแนนเสียงจากกลุ่ม ของคนชั้นกลางในเมืองคน
ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็น well educated ทั้งหลาย นะครับว่าให้เขาเกิดความรู้สึกพอใจแล้วหันหน้ามามองพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับ
อ
ค่ะโอเคค่ะอาจารย์เมื่ออาจารย์มองว่าคุณอนุทินนั้นตั้งใจแล้วแต่ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งว่าตั้งใจเนี่ยมาเปิดเนี่ยหลังจากที่คุณทักษิณเนี่ย
ืม
เขามีคดีเรื่อง112แล้วก็มีคดีหุ้นชินคอร์ปด้วยหรือไม่อาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
มันคงต้องมองแยกออกจากกัน
อืม
นะครับแต่แน่นอนว่าโอเคคะแนนคดีของคุณทักษิณเนี่ยไม่ว่าจะเป็น112หรือคือการเรียกเงินงานเรียกเงิน 1.7 หมื่นล้านเนี่ยนะครับถามว่ามันสะเทือนพรรคเพื่อไทยไหมสะเทือนแน่นอน
ค่ะ
นะครับมันสะเทือนเพราะว่าเนื่องจากคุณทักษิณเนี่ยเรียกว่าผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเนี่ย นะครับเมื่อผู้นำจิตวิทยาของพรรคยังเผชิญกับปัญหาเหล่านี้อยู่เนี่ยแน่นอนคนในพรรคก็อาจจะเกิดความระส่ำระสายโดยเฉพาะยิ่งโพลที่ออกมาในแต่ละภาคเนี่ยมันไม่คะแนนมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นผลดีเท่าไหร่นักเลยกับทางพรรคเพื่อไทยซึ่งตรงนี้ผมกังวลว่าอาจจะทำให้ตัวพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยตัวสมาชิกพรรคเนี่ยเกิดความระส่ำระสายหรือแม้กระทั่งสสในพรรคเกิดความระส่ำระสายก็ไม่แน่ว่าอาจจะมีการเลือดไหลเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
อืม
นะครับในขณะเดียวกันของคุณอนุทินเนี่ยคุณอนุทินพูดเนี่ยเพราะต้องการอะไรครับ ต้องการสร้างคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นจากตัวพรรคภูมิใจไทยเอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนนี้คะแนนพรรคภูมิใจไทยมันอยู่ในขาขึ้นฉะนั้นแกก็เลยคงมองว่าจุดอ่อนเนี่ยคือตรงไหนจุดอ่อนคือชนชั้นกลางในเมืองก็เลยต้องพยายามหา figure ใหม่ๆเข้ามาเล่นเพื่อที่จะสามารถดึงคะแนน ชนชั้นกลางในเมืองออกมาให้ได้การออกมาพูดในระยะตรงนี้เนี่ยนะครับอาจจะมองว่ามันใกล้เลือกตั้งแล้ว
อือฮึ
ค่ะ
ก็เลยต้องรีบเสนอชื่อบุคคลออกมา
อืม
อืม
เพื่อให้คนเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย move ไปข้างหน้านะโดยมีมืออาชีพเข้ามาร่วมด้วยตลอดเวลาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าถามผมนะ ถ้าพรรคภูมิใจไทยอยากจะ move ให้ forward ยิ่งกว่านี้นะ
ค่ะ
ภูมิใจไทย เขาอยากได้สสในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมไม่ส่งคุณสุปจีนะครับหรือแม้กระทั่งคุณเอกนิติ นะลงสสกรุงเทพในเขตสักเขตใดก็ได้ที่คิดว่ามันปลอดภัยอะในเมืองอะ
อืม ค่ะ
อืม
ผมเชื่อว่าดีไม่ดีนะ พรรคภูมิใจไทยอาจจะปักธงในกรุงเทพได้ก็ได้
อ๋อ
อืมเพื่อให้ชัดเจนไปเลยอืม
อันนี้ในแนวคิดผมนะ ให้ชัดเจนไปเลยแต่ว่าก็เสี่ยงเหมือนกันนะเกิดพลาดขึ้นมาก็วุ่นวายเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นะครับ <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสอย่างหนึ่งแต่มันก็เป็นการส่งสัญญาณแล้วว่า
ค่ะ
ทั้งคุณสุภจีและคุณเอกนิติยังคงอยู่กับพรรคภูมิใจไทยใน
ค่ะ
เออ
การเลือกตั้งครั้งหน้านั้นก็เลยเป็นตัวเลือกให้ประชาชนมองว่าถ้าคุณอยากได้สองมืออาชีพสองคนที่มาช่วยงานคุณอนุทินหรือมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีแทนคุณอนุทินในอนาคต
อืม ค่ะ
ให้เลือกพรรคภูมิใจไทยนี่คือสัญญาณที่ส่งไป
อาจารย์ค่ะมันน่าตั้งข้อสังเกตไหมคือปกติจะเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเนี่ยมันต้องอลังการหน่อยถูกไหมคะปกติแล้วจะต้องแบบมีแบบการแง้มแย้มแย้มแย้มคราวนี้นี่โพล่งออกมาเลยแล้วก็ชัดเลยว่าเป็นใครบ้างแบบนี้ถือว่าพยายามจะเรียกว่าสร้างจุดได้เปรียบแบบที่ไม่ทันตั้งตัวหรือเปล่าในมุม
ค่ะ
ก็เป็น
มองถ้าเกิดว่าไปเทียบกับอย่างเพื่อไทยอย่างเงี้ยตัวของคนเนี่ยยังไม่ชัดเลยพรรคประชาชนแบบนี้มันจะเป็นประกันบ้านหนักของสองพรรคนั้นด้วยหรือเปล่าอาจารย์
ผมว่าการเปิดตัวก่อนแล้วเอาตัวเด่นออกมาเนี่ย มันทำให้สองพรรคที่เหลือเนี่ยจะต้องมานั่งก่ายหน้าผากคิดแล้วว่า
อืม
กดดันเนาะ
ทำอย่างไรเมื่อฉันเปิดตัวแล้วถึงจะเด่นกว่า
อืม
มันเป็นการบีบพรรคอื่นโดยเฉพาะเลยว่าทำอย่างไรเมื่อเปิดตัวแล้วจะเด่นกว่า นะครับนะฉะนั้นตรงนี้ก็โอเคมันก็อาจจะเป็นการบ้านให้กับเป็นเรียกว่า เปิดเกมก่อนเนี่ยเปิดเกมก่อนตอนนี้นะครับแล้วเปิดแบบกระทันหันด้วยทำสร้างความได้เปรียบในทันทีทันใด
อือฮึ
ซึ่งผมมองว่าคุณอนุทินรีบเปิดตอนนี้คงจะมองแล้วว่าการเลือกตั้งอาจจะมาก่อน ที่หลายๆคนคิดไว้
อืม
อืม ก็คือเรื่องของการมันก็จะมีเรื่องโยงเรื่องของการยุบสภาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ที่ตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับผมเชื่อ
ก็ยังไม่แน่ใจว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะยื่น ในช่วงวันเวลาใด และตอนนี้คุณอนุทินก็เหมือนออกมาบอกกับยอมรับกับนักข่าวแล้วว่าก็เตรียมเรื่องของพระราชกฤษฎีกาการยุบสภาเอาไว้อยู่แล้วด้วย
ใช่ ครับผมนั้นผมเชื่อว่าเมื่อใดก็ตามที่มีข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะยื่น คุณอนุทินจะชิงยุบสภาทันทีจะไม่คอยส่วนไอ้ข้อที่คนเขาคุยกันไว้ว่าเอ้ยยังไงถึงจะเรียกว่ายื่นแล้ว
ต้องตรวจสอบรายชื่อ
ตรวจสอบรายชื่อก่อนไหมหรือว่าต้องบรรจุเป็นญัตติก่อนไหมหรือญัตติต้องแจ้งนายกก่อนถึงจะถือว่าเป็น
อืม
เข้าสู่ขบวนการแล้ว
ไม่ต้องรอ
ไอ้ตรงเนี้ยนะครับผมว่าคือถ้าอยากรู้คำตอบนะก็ไปถามศาลรัฐธรรมนูญ แต่เพื่อความปลอดภัยผมเชื่อคุณอนุทินเนี่ยแกยุบก่อนที่จะมีการถ่ายรูประหว่างฝ่ายค้านกับ
อืม โอ้
อาจารย์วันนอร์
อืม เอาจริงๆถ้าต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตีความเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าลากยาวหรือมีปัญหาหรือเปล่าคะอาจารย์
ผมว่าเรื่องนี้ ถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนศาลอาจจะพิจารณาเร่งด่วนได้สัก 2-3 นาทีก็น่าจะรู้เรื่องแล้วเพราะมันเป็นเรื่องของประเด็นกฎหมายมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ต้องไปสอบสวนมากมาย
อ๋อ ค่ะ อืม
ผมว่าสัก 2-3 นาทีก็จบแล้วถ้าใครอยากจะรู้เรื่องนะก็ใครอยากจะรู้เรื่องตอนนี้ก็ยื่นเลยยื่นผู้ตรวจการอะไรรัฐสภาอะไรก็แล้วแต่ให้ลองยื่นดู
อืม
นะครับแต่ถ้าคิดว่าไม่จำเป็น นะครับไม่จำเป็นก็ผมเชื่อว่าคุณอนุทินน่าจะรีบชิงคือผมว่าคุณอนุทินแกก็มีการข่าวอยู่แล้วอะเมื่อใดก็ตามที่รู้ว่ามีการล่ารายชื่อแกก็ยื่นแล้ว
อืมถ้าอย่างนั้นในมุมมองอาจารย์ก็คือว่า ไม่ทันจะเปิดสภาสมัยสามัญหรอกก็อาจ จะไปซะก่อนแล้วเหรอคะ
ผมไม่รู้อาจจะไม่รู้นะ ก็ขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทยขยับตอนไหน
อืม
พรรคเพื่อไทยเริ่มขยับยุบทันทีครับ
แปลว่าตอนนี้ในสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ที่มันมีพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วพรรคประชาชนที่มีการแย่งชิงไหวชิงพริบกันตอนนี้ก็คือต้องดูจังหวะที่พรรคเพื่อไทยแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะยื่นเมื่อไหร่ถ้ายื่นปุ๊บเนี่ยทางภูมิใจไทยก็จะตอบรับทันทีในการที่จะยุบสภาอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ครับแค่มีข่าวว่าเริ่มล่ารายชื่อเพื่อยื่นก็ยุบแล้วครับ ไม่ต้องรอให้ล่ารายชื่อครบหรอกครับ ผมว่าเพราะคือผมถึงด้วยเหตุนี้นิด้าโพลทางผมเนี่ยในผมเองนะผมเชื่อว่าเราจะมีการยุบสภาก่อนที่คุณอนุทินเคยประกาศไว้ด้วยเหตุนี้เองช่วงนี้นิด้าโพลเราถึงนำโพลกระแสการเมืองรายภาคเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอะ
ไม่รอยุบครับทำก่อนเลย
ค่ะ อาจารย์ขอสั้นๆปิดท้ายคือถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างที่ อาจารย์บอกเนี่ยคือมุ้ง ในภูมิใจไทยอะตอนนี้มันเยอะมากเลยแล้วยังมีไหลเข้าเรื่อยๆเลยอะ มันจะไหวเหรอคะกับการที่จะคุมให้อยู่แล้วก็เอาง่ายๆว่าถ้าเรื่องการเมืองมันคือการแบ่งปันผลประโยชน์จัดสรรปันส่วนทั้งหลายมันจะไม่วุ่นวายอะเอาจริงๆภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ ผมว่าอย่างนี้ หลังเลือกตั้งเนี่ยอาจจะวุ่นนิดหน่อย จัดครม.ได้ก็น่าจะจบแต่ว่าคำถามคือเมื่อจัดครม.ได้แล้วเนี่ยมันจบจริงหรือเปล่าถ้าเกิดมีบางกลุ่มบางมุ้งเกิดได้เก้าอี้ที่ไม่เป็นที่น่าพอใจก็ขึ้นอยู่กับว่าทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรแต่อะไรก็ตามเนี่ยการมารวมกลุ่มกันเยอะๆอย่างเงี้ยจากหลายๆฝ่ายเนี่ยนะครับแน่นอนคือนี้เป็นเรื่องที่คนไทยเขาชินกับสิ่งเหล่านี้มาแล้วตั้งแต่สมัยยุคไหนแล้วเนาะตอนพรรคไทยรักไทยก็มีการยุบหลายหลายพรรคมารวมอยู่ในพรรคเดียวก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารพรรคจะแบ่งปันผลประโยชน์กันอย่างไรบ้างแต่เอาเป็นว่า
อืม ค่ะ
ถ้าไม่สามารถที่จะแบ่งปันผลประโยชน์หลังการเลือกตั้งได้อย่างที่เรียกว่าพึงพอใจด้วยกันทุกฝ่าย
ค่ะ
แล้วเกิดพรรคภูมิใจไทยเกิดมีข้อผิดพลาดขึ้นมาหลังการเป็นรัฐบาลในครั้งหน้า ผมก็เชื่อว่า ตอนเลือกตั้งอีกครั้งนู้นเลยอ่ะ มันน่าจะแตกออก
อ่าอ่าสุดท้ายจริงๆอาจารย์แล้วรัฐธรรมนูญล่ะว่ากันยังไงอะ
อืม
ถ้าเกิดว่าชิงยุบสภาก่อนอะ
ก็หลังเลือกตั้งก็ว่ากันใหม่
จะตอบคำถามแบบไหน
ทุกอย่างก็จบแล้วครับหลังเลือกตั้งก็ว่ากันใหม่
อ๋อ
อืม
ค่ะ
แปลว่าในมุมอาจารย์แปลว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยก็ยังสุ่มเสี่ยงที่ไม่สามารถที่จะปลดล็อกยังไม่ได้ใช่งั้นใช่ไหมคะ
แล้วเรื่อง คืออย่างนี้เราต้องมองเราต้องไปมองวัตถุประสงค์ของพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเป็นคนละวัตถุประสงค์กัน
ค่ะ
พรรคประชาชนวัตถุประสงค์คือต้องการรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แต่พรรคเพื่อไทยคือต้องการกลับเข้าสู่อำนาจให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ค่ะ
อืม
เมื่อกลับเข้าสู่อำนาจเร็วที่สุดเป็นไปได้เขาไม่จำเป็นต้องสนใจรัฐธรรมนูญ
อืม
ทำยังไงก็ได้ล้มรัฐบาลก่อนหรือให้รัฐบาลเนี่ยประกาศการเลือกตั้งให้เร็วที่สุด
ค่ะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้น ถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าพรรคประชาชนจะอุ้มนะครับพรรคภูมิใจไทยก็ไม่สามารถไว้ใจได้ว่าถึงเวลาแล้วจะอุ้มจริงหรือเปล่าฉะนั้นจริงยุบสภาเลยดีกว่า
อืม